สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะฮะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันพฤหัสครับที่ ยี่สิบเอ็ด นะฮะกรกฎาคมครับวันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะฮะ หลายฤกษ์เลยนะครับนี่มีฤกษ์อะไรบ้างครับหนึ่งนะครับฤกษ์เกี่ยวข้องกับการขอนะครับเขาเรียกว่าทลิโทฤกษ์นะครับเรื่องการขอ ขออะไรบ้างนะครับขอคืนดีนะขอให้ช่วยเหลือนะครับขอความร่วมมือนะฮะหรือทำหนังสือออกหนังสือนะฮะก็ได้หรือว่า ขอความเมตตานะครับขอกู้นะฮะอันนี้บางคนรออยู่นะแล้วก็ ขอตังบุปการีนะฮะขอตังแฟนอะไรก็ว่ากันไปนะฮะก็ได้นะครับที่เรียกเรียกว่าขอให้ช่วยประมาณนี้นะฮะแล้วก็เสื้อผ้าใหม่ครับเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของสวยงามเครื่องประดับนะฮะเสื้อผ้าหน้าผมนะอยากเปลี่ยนทรงผมหรือว่าอยากเปลี่ยนสีผมได้เลยจัดไปนะฮะทำสปานะครับนัดหมายซะนะแล้วก็นะครับอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะครับ สมัครงาน เริ่มต้นงานใหม่วางแผนการตลาดร้อนสินค้า ทำโปรโมชั่นนะก็ได้นะครับตัดผลิตผมเรียกว่าผลิตผลทางการเกษตรนะครับนำเอาไปขายเปิดตลาดใหม่เห็นไหมฮะหลากหลายอย่างเลยนะเรื่องร่างกายเรื่องงานนะครับแล้วก็เรื่องเงินนะประมาณนี้นะฮะโอเคครับแล้วก็อ๋อคลิปนี้นะครับ บทสรุปนะครับเดือนสิงหาครับ เดือนกรกฎามันใกล้จะจบแล้วนะฮะเหลือแค่สิบวันนะครับสิบเอ็ดวันนะฮะใกล้หมดละคราวนี้เราไปดูเดือนสิงหาดีกว่าเพราะว่าบางทีเดือนนี้เราแก้อะไรบางอย่างนะฮะก็ลำบากแล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะฮะเราจะได้รู้ว่าโอเคช่วงเดือนหน้านะครับดี ดาเขาเรียกราศีไหนครับผมทำไว้ครับสามราศีครับที่ฟื้นแล้วนะฮะ คือถ้าเดือนกรกฎาย่ำแย่เหนื่อยลำบากอุปสรรคแล้วก็ บางทีแบบจมดิ่งนะฮะเนี่ยเดือนสิงหาฟื้นนะครับ โล่งโปร่งหรือบางทีจะมีเรื่องเฮงๆนะหรือว่ามีเงินเข้าอะไรประมาณนี้นะครับอุปสรรคคลี่คลายอุปสรรคใหม่ก็กำลังเข้ามาไม่แปลกเข้าว่ากันอุปสรรคเก่าคลี่คลายก่อนอะไรประมาณนี้นะฮะสามราศีแล้วก็มีสองราศีที่เหนื่อยนะครับอาจจะมีอุปสรรคเยอะหน่อยนะหรือว่ามีเรื่องวุ่นวายพอสมควรนะครับเดี๋ยวเรื่องเสียเงินเดี๋ยวงานมีปัญหาเดี๋ยวคนในบ้านหรือคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายอะไรประมาณนี้นะครับมีสองราศีแล้วก็อีกราศีหนึ่งมีเขาเรียกว่าคาบลูกคาบดอกนะฮะคือ มีเรื่องดีๆเข้ามาให้ชื่นใจเสร็จปุ๊บอีกวันหนึ่งโอ้มีปัญหาวุ่นวายให้แก้ไขโอ้เหนื่อยท้อละอีกวันหนึ่งมีเรื่องดีๆอีกแล้วนะฮะนี่แหละบอกเลยครับว่าราศีเนี้ยก็ ก็เลยรู้ว่าอยู่ตรงคาบลูกคาบดอกครับมันก็ไม่ดีที่สุดแล้วมันก็ไม่แย่ที่สุดเนี่ยมันก็อยู่ตรงนี้นะครับมันก็มีนะคนเรามันได้มีสีสีเดียวนะครับมันก็เรียกว่าสักหลากหลายสีเพราะฉะนั้นมันก็มีดวงแบบดีๆร้ายๆผสมผสมกันก็มีนะครับโอเคนะต่อมานะครับดูเรื่องของเลขมงคลครับในช่วงพรุ่งนี้นะครับในช่วงนี้ช่วงวันนี้นะครับคือพฤหัสนะฮะหนึ่งครับเลขอะไรบ้างนะครับที่ใช้ได้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับเลขแรกคือเลขหกครับเลขต่อมาคือเลขสี่นะฮะเลขต่อมาคือเลขสามนะครับแล้วก็เลขสุดท้ายคือเลขศูนย์นะฮะเลขที่ไม่ถูกโฉลกหรือเลี่ยงคือเลขเจ็ดครับสีที่ถูกโฉลกครับสีแรกคือสีฟ้านะครับสีต่อมาคือสีเหลืองสีต่อมาคือสีส้ม สีสุดท้ายคือสีแดงสีที่เลี่ยงคือสีเทานะครับเลี่ยงสีเทานะ สีม่วงพอใช้ได้นะครับสีเทาเลี่ยงสีเดียวนะฮะประมาณนี้แหละเนาะก็โอเคนะครับเมื่อวานนี้นะฮะอ่าเอาด้วยก่อนผมมีเสบียงมีเพื่อนๆถามว่าวันนี้อาจารย์ทานอะไรนะฮะนี่ผมมีเสบียงวันนี้มีอัดหลายคลิปหน่อย นี่ครับนี่จึ๊บจึ๊บนี่นะฮะ ขนมตาลนี่ชอบกินกันไหมผมว่าสมัยก่อนมันมีใหญ่ๆเนาะใช่ไหม <coughs> ปัจจุบันก็ทำเล็กๆนะฮะสมัยก่อนมันมันใหญ่ๆนะฮะจำได้เลยทานทีก็อิ่มเลยนะฮะนี่แหละยุคปัจจุบันก็เล็กๆนะครับแต่มันหวานเนาะบางที่ก็หวานนะฮะผมก็ชอบนะใครชอบทานไหมฮะขนมตาล ก็แต่ว่าหาอร่อยจริงๆอะยากนะแต่ทานได้เยอะนะฮะทานได้ก็ทานได้ทั้งนั้นแหละนะฮะแต่แบบอร่อยแบบโอ้โหกินแล้วว้าวนะครับเนี่ยหายากใครมีร้านขนมตาลที่ไหนอร่อยๆแนะนำบ้างนะฮะผมชอบทาน พอเมื่อไหร่ที่แวะผ่านไปจังหวัด ของท่านนะฮะผมก็จะไปตามเมนูที่แนะนำมาครับนี่มีโพยแต่ละที่จดไว้แล้วนะฮะนี่มีหลายๆอย่างไว้แล้วคราวนี้ขนมตาลนะครับมีร้านไหนบ้างนะฮะแล้วก็มีวันนี้กินน้ำนะฮะวันนี้ผมชอบทานเนี่ยน้ำเสาวรสนะครับเนี่ยนะฮะมันเป็นเหมือนเม็ดดู เหมือนมองพวกไข่กบนะฮะประมาณนี้แหละ มันมีวิตามินซีสูงนะครับใครที่ อยากหาวิตามินซีที่ไม่ใช่น้ำส้มนะฮะยุคปัจจุบันน้ำส้มสังเกตไหมว่ามันมัน มันเปรี้ยวๆหวานๆนะมันหวานเนาะมันเหมือนเป็น ส้มแท้ส้มเทียมผสมผสมกันยังไงก็ไม่รู้นะฮะเนี่ยก็เลยหาแบบคั้นสดยากนะครับบางคนก็เบื่อน้ำส้มแล้ว ก็หันมาทานน้ำสวรสนะครับอร่อยดีเม็ดมันกรุบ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 ทานดีนะฮะประมาณนี้แหละนะโอเคนะครับฟังข่าวนะฮะสังเกตไหมว่าต่างประเทศช่วงนี้คลื่นความร้อน สูงมากนะครับอังกฤษนี่ สี่สิบองศาเซลเซียสนะโอ้โหไม่ธรรมดานะฮะเราคิดดูดิว่าเราบ้านเรานะครับ อยู่ เมืองไทยนะฮะสี่สิบเนี่ยก็โอ้โหไม่ไหวนะฮะสามสิบแปด สามสิบเก้านี่ก็ถือว่าร้อนนะฮะสี่สิบนี่ก็ถือว่าหนักหน่วงนะครับเนี่ยไปเกิดที่อังกฤษนะฮะแล้วก็ฝรั่งเศสบางรัฐนะฮะเจอบางเมืองนะฮะสาม สี่สิบสองนี่เมื่อวานเนี่ยครับสี่สิบสององศานะครับเพราะฉะนั้นคลื่นความร้อนมันแผ่กระจายไปทั่วยุโรปนะครับนั้นใครที่อยู่ต่างประเทศนะฮะ ดูอุณหภูมิให้หน่อยนะฮะว่าประเทศที่อยู่ที่คุณอยู่หรือเมืองที่คุณอยู่นะฮะหรือรัฐที่อยู่นะฮะตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับแล้วก็บรรยากาศนะฮะแล้วก็เรื่องของคลื่นความร้อนเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าเราอยู่เมืองไทยก็ได้ฟังนะครับฟังข่าวอย่างเดียวนะจริงๆมีหลายข่าวนะสังเกตดีๆเวลาที่เราฟังนะครับเขาแปลมาแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นข่าวการเมืองข่าว สังคมนะฮะหรือว่าเป็นข่าวดาราหรือเป็นข่าวกีฬาหรือบางทีจะเป็นข่าวพวกสงครามอะไรพวกนี้นะฮะ พอไปอ่านยังสำนักข่าวจริงของต่างประเทศเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยนะเออมันมีนะฮะบางทีก็ตัดมาเป็นประโยคแล้วเอามาแปลงแล้วก็มาแปลแบบหลายๆคนต่อเนื่องไปต่อเนื่องมาคนละเรื่องกันนะครับเยอะมากเลยนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่อยู่ต่างประเทศครับช่วงนี้อุณหภูมิแล้วก็บรรยากาศแต่ละเมืองเป็นยังไงบ้างครับอยู่ต่างประเทศอยู่ยุโรปหรือจะเพื่อนบ้านแล้วก็ได้ฮะใครที่อยู่สปป.ลาวนะครับอยู่เมืองไหนนะเออก็เขียนมาคุยกันบ้างนะครับอากาศเป็นไงบ้างนะครับเมืองไทยตอนนี้ร้อนแล้วก็ผสมกับฝนนะครับโอเคนะหลักๆคงไม่มีอะไรนะครับวันนี้ก็ทำอะไรช่วงนี้ก็ระมัดระวังกันนะครับพอสมควรนะครับแล้วก็ระวังเรื่องของเงินทองด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีตุลนะครับพิจิกแล้วก็ราศีธนูครับเริ่มที่ตุลนะฮะในวันนี้เป็นตุลนะครับที่มีขวัญกำลังใจนะครับเพิ่มมากขึ้นหรือว่าดีเยี่ยมนะ บางคนโอ้โหกำลังท้อเลยนะครับเดี๋ยวมีเดี๋ยววันนี้มีอะไรดีๆเข้ามานะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของความรักนะฮะมาดูเรื่องของการงานก่อนนะครับอ่าจริงๆเรื่องงานก็เรียกว่าถ้าใครที่มีปัญหาคาราคาซังนะครับหรือมีอุปสรรคใดๆก็ตามนะครับมันจะโอกาสจะสำเร็จมีหรือโอกาสที่จะแก้ปัญหาได้มีมีดวงไอเดียที่จะจัดการกับปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นะครับระยะนี้ สิ่งที่ต้องระวังคือคนนะฮะอาจจะใส่ร้ายใส่ความนี่หรือว่าทำให้เราแบบ แหมรำคาญเนาะบางทีแบบมานินทาเราเงี้ยชอบไหมฮะคงไม่มีใครชอบเนาะหรือว่าเอาเราพูดในทางที่ไม่ดีนะครับหรือเข้าใจผิดนะครับอธิบายก็ไม่ฟังนะฮะเขามีชุดความคิดของเขาแล้วอะไรประมาณครับช่วงนี้คือคนคือปัญหานะครับ แสดงว่าถ้าคุณต้องติดต่อคนคุยกับคนร่วมงานกับคนร่วมร่วมทีมกับใครนะครับ ระวังอารมณ์นิดหนึ่งระวังอารมณ์เรานะไม่ใช่อารมณ์เขานะครับเนี่ยคือสิ่งที่ต้องระวังแต่เรื่องงานแก้ปัญหาหรือตัวเนื้องานต่างๆนานาวันนี้จัดการได้เป็นอย่างดีเดินทางปลอดภัยนะครับแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ปัญหาของคนอื่นเขาด้วยนะฮะช่วงนี้ดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธโคจรอยู่ในตำแหน่งของการงานมันเลยบอกให้ไอเดียแล้วก็ให้วิธีที่จะจัดการปัญหาได้แล้วก็ การวางแผนนะครับในการทำงานต่างๆนานาวันนี้เด่นนะครับวันนี้จะวางแผนจะคุยเจรจาจะโน้มน้าวใจใครหรือจะปล่อย ของนะฮะ หรือว่าง่ายๆคือจะร้อนสินค้าประมาณนี้นะครับปล่อยของฟังแล้วแปลกๆนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ จะบอกว่าการเงินนะฮะช่วงนี้เด่นนะครับเรื่องการเงินใครที่แบบคาดหวังเรื่องการเงินพอได้อยู่นะครับเผลอๆอาจจะเป็นเงินฟลุกๆนะเงินที่ก่อให้เกิดอะไรเงินที่ จะบอกว่าเงินฟลุกๆหนึ่งครับเงินที่เอาไปใช้นะครับเพื่อก่อให้เกิดรายได้ตามมาก็ได้บางทีแบบเอาไปลงทุนนะฮะหรือว่าซื้อหรือว่าลงทุนบางคนลงทุนสลากนะฮะอะไรประมาณนี้ได้นะครับแล้วก็ได้ซื้อของที่เราชอบของที่เราถูกใจประมาณนี้นะฮะก็โอเคนะผมว่าการเงินพอที่จะหมุนได้หรือว่ามีข่าวดีๆเกี่ยวกับการเงินหรือว่าจะค้าขายวันนี้จะขายดีนะครับความรักครับช่วงนี้คนที่โสดนะฮะต้องระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดนะครับบอกครับว่าในช่วงนี้ครับ ดาวในเรือนภพคู่ครองหรือภพปัตตนินะครับมีดาวพระจันทร์ดาวอังคารดาวราหูนะครับ จันทร์กับอังคารมันเหมือนเขาเรียกว่าคู่ชู้นะฮะมันมีตำนานนิทานชาติเวรเกี่ยวกับดาวจันทร์นางจันทร์กับดาวอังคารนะฮะพิทยาธรเพราะฉะนั้นคู่นี้มันดาวคู่ชู้เขาเรียกกันประมาณนั้นแล้วก็ดาวอังคารกับราหูนะครับมีสโลแกนคู่นี้ว่าอังคารราหูคู่ท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขานะฮะเห็นไหมคู่นี้อันตรายเหมือนกันนะครับแล้วก็มีตำนานของดาวนางจันทร์กับดาวราหูนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามามากๆนะครับเนี่ยแค่นี้จบเลยนะแล้วก็ช่วงนี้ระวังใจมันหัวใจมันแกว่งมันจะไปชอบอะไรใครได้ง่ายนะครับระวังใจระวังหัวใจง่ายนะครับหัวใจอ่อนนะฮะช่วงนี้นะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับช่วงนี้กรดไหลย้อนร้อนในแล้วก็เจ็บคอนะครับมีอะไรแผลในปากนะครับท่านที่อยู่ในวัยสวปวดหัวปวดตานะครับแล้วก็มีปัญหาเรื่องของการปวดเข่านะครับต่อมาชาวราศีพิจิกครับกิจกรรมอะไรที่ทำมีโอกาสที่จะได้เรียกว่าง่ายขึ้นนะครับนะบางทีมันมีอะไรที่ฟลุกๆเข้ามานะครับ คำว่าฟลุกในที่ในที่นี้ครับมันเป็นเรื่องของงานก็ได้มันเป็นเรื่องของการเงินก็ได้นะฮะคืออะไรที่เราไม่คาดคิดแล้วก็ไม่คาดหวังอยู่ดีสำเร็จเลยนะฮะประมาณนี้อ่ะคราวนี้มาดูเรื่องของการงานหน่อย ดาวการงานคือดาวอาทิตย์นะครับ ดาวอาทิตย์มันยังโคจรอยู่ในภพสุภะอยู่นะครับและอยู่คู่กับดาวพระพุธนะครับดาวพุธเป็นเจ้าเรือนนะครับเรียกว่าเจ้าเรือนภพมรณะกับเจ้าเรือนภพลาภะนะครับตอนนี้โคจรไปอยู่ภพสุภะมันแปลว่าหนึ่งนะครับเรื่องของไอเดียในการแก้ปัญหานะครับมันจะสำเร็จนะครับเพราะอาทิตย์กับพุธมันเป็นคู่วิชาการหรือว่าคู่ไหวพริบนะครับอยู่ในภพสุภะคือความสำเร็จนะครับแล้วก็มาจากภพมรณะกับภพลาภะนะครับมันก็สำเร็จได้หลายเรื่องนะแล้วก็เรื่องที่เราไม่คาดคิดนะครับก็จะแก้ปัญหาได้ด้วยนะครับฉะนั้นช่วงนี้แปลว่าไหวพริบดีการแก้ปัญหาเด่นคนช่วยเหลือยังพอมีนะครับหรือว่าช่วงนี้มีข่าวดีๆอะไรที่เราคาดหวังเกี่ยวเรื่องการงานพอได้อยู่นะครับ ทีนี้ฮะมาดูต่อนะฮะ บูมดาวนะครับดาวการเงินนะครับดาวการเงินคือดาวพฤหัสนะช่วงนี้นะครับแล้วก็ดาวพฤหัสระยะนี้นะครับก็อยู่ในตำแหน่งเรียกว่าภพปุตตะนะครับเพราะนั้นค่าใช้จ่ายจุกจิกปุตตะนี่มันไม่ใช่ก้อนใหญ่นะปุตตะ มันเหมือนกับที่ดินนะครับที่ดินแปลงก็แปลงใหญ่แต่ถ้าเป็นปุตตะมันเป็นแปลงย่อยๆนะครับแปลงซอยยิบยิบยิบเป็นพวกนี้มากกว่านะครับไม่ใช่ผืนใหญ่นี่ยกตัวอย่างนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นงานมันก็เป็นงานยิบงานย่อยงานงาน จะบอกว่างานพิเศษงานแก้ปัญหางานอะไรพวกนี้นะครับก็เข้ามาเนาะเพราะนั้นการเงินคล้ายๆกันครับมีการซื้อของทั่วๆไปนะครับเยอะหน่อยไม่ได้อาจจะเป็นชิ้นไม่นานสักเท่าไหร่นะฮะโอเคครับต่อมามาดูเรื่องความรักบ้าง ช่วงนี้คนที่โสดนะฮะ มีโอกาสนะครับแต่ว่าจะเดือดร้อนนะครับระวังความเดือดร้อนถ้าสมมุติว่ามีความใกล้ชิดอะไรกับใครนะฮะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษถ้ามีการใกล้ชิดหรือมีการนัดหมายอะไรส่วนตัวนะครับต้องระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับมีโอกาสที่จะ ไปทำอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควรนะครับสำหรับบางคู่นะไม่ใช่ทุกคนนะฮะบางคู่ที่มันล่อแหลมแล้วก็เหมือนกับอารมณ์ปริ่มๆนะครับอารมณ์กึ่มๆอะไรอยู่แล้วทั้งคู่นะครับช่วงนี้ต้องระมัดระวังนะโอเคนะครับมาดูต่อช่วงนี้นะครับเรื่องของคนที่โสดอยู่นะครับถ้าคุยกับใครอย่างที่บอกว่าต้องระมัดระวังคนที่เข้ามาอาจจะเข้ามาแบบหวังผลเรื่องอื่นนะไม่ได้หวังใจเราเนี่ยบางทีดูร่างกายหวังผลเรื่องอื่นนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังมากๆเลยนะช่วงนี้ล่อแหลมนะฮะแล้วก็เรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนนะครับ ช่วงนี้ ดาวคู่ครองคนรักคือดาวพระศุกร์ช่วงนี้โคจรอยู่ในภพมรณะนะครับหนึ่งเขาว่ามรณะเป็นอะไรเด่นหลายนัยยะครับเพราะมาจากเรือนภพปัตตนิหนึ่งแฟนป่วยไม่สบายหรือข้อสองครับช่วงนี้แฟนห่างกันนะครับห่างกายหรือห่างใจก็ได้บางทีแบบห่างกายก็คืออยู่คนละที่ห่างใจก็คือช่วงนี้ต่างคนต่างยุ่งกับภารกิจส่วนตัวเลยอยู่ด้วยกันแหละแต่ก็ไม่ค่อยได้ปฏิสัมพันธ์อะไรกันสักเท่าไหร่นักอะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยคือสิ่งที่เจอนะแต่ไม่ได้มีอะไรน่าซีเรียสนะครับก็ถือว่ามีผมว่าก็ยังโอเคนะฮะถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็จะแก้ปัญหาได้นะ หรือว่าช่วยเหลือกันและกันในยามที่มีปัญหานะครับแต่ว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรกันช่วงนี้ก็จะยุ่งๆในภารกิจของกันและกันมากกว่านะ แล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับในช่วงนี้คือหนึ่งกรดไหลย้อนข้อสองคืออาการปวดขาปวดเข่านะครับแล้วก็ช่วงนี้วิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็ต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวครับช่วงนี้คือระวังภูมิแพ้นะครับเจ็บคอร้อนในแล้วก็ตัวลุมๆไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับต่อมาครับชาวราศีธนูฮะวันนี้ครับเรื่องของ กิจกรรมครับหน้าที่การงานระยะเนี้ยมันมีดวงเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลง การงานหรือว่าตัวเนื้องานนะครับหรือว่าที่อยู่อาศัยนะครับหรือว่าเรื่องของความรักครับมันเป็นช่วงรอยต่อเล็กๆนะครับที่จะเกิดขึ้นนะฮะเขาว่ารอยต่อมีรอยต่อเล็กรอยต่อกลางรอยต่อใหญ่รอยต่อชีวิตนะ รอยต่อใหญ่ก็อาจจะเปลี่ยนแปลงแบบเปลี่ยนงานเปลี่ยน แฟนเปลี่ยนอะไรอย่างงี้นะครับแต่ว่ารอยต่อเล็กๆคืออาจจะมีกิจกรรมอะไรที่ต้องทำนะครับใหม่ๆนะครับด้วยกันหรือว่าต่างคนต่างยุ่งๆทำให้ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับหรือว่าจะช่วงนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะฮะช่วงนี้อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาอะไรประมาณนี้ครับฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับกายใจตัวเองเป็นพิเศษหน่อยนะครับคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะฮะแล้วก็ต่อมานะช่วงนี้ถ้าเรื่องของความรักขอเติมนิดนึงนะฮะช่วงนี้มันมีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของช่วงนี้มีเสน่ห์เพราะฉะนั้นพูดคุยหรือใกล้ชิดกับใครจะมีคนชอบเราได้ง่ายนะครับก็อยู่ที่ระวังตัวว่าจะ วางตัวอย่างไรนะครับมากกว่านะครับ เพราะไม่จำเป็นว่ามีคนมาชอบแล้วเราก็ต้องมาชอบเขาเสมอนะฮะมันก็ต้องมีนัยยะของนิสัยแต่ละคนที่แตกต่างกันด้วยนะครับโอเคครับต่อมานะฮะเรื่องของเพราะว่าช่วงนี้มีเสน่ห์มากเอาเสน่ห์ไปใช้ในเรื่องการขายของนะครับในเรื่องของการคุยกับลูกค้าในเรื่องของการคุยเจรจากับหัวหน้าหรืออะไรก็ตามนะครับเนี่ยช่วงนี้เอาเสน่ห์ไปใช้พวกนี้จะสำเร็จแล้วก็เอาไปใช้แล้วมันก็ได้เกิดประโยชน์เป็นสิ่งต่างๆที่มันจะกลับมาได้นะฮะแล้วก็เรื่องของการเงินช่วงนี้ตึงมากถึงมากที่สุดนะครับช่วงนี้บางทียังมึนๆเลยว่าจะทำยังไงแนวสิ้นเดือนนี้อะไรเงี้ยนะฮะบางคนบอกว่าไม่ใช่สิ้นเดือนนี้แหละพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลยทำยังไงก็มีนะครับดังนั้นช่วงนี้อารมณ์เป็นแบบนี้คุณมีเพื่อนเยอะมากใครที่เป็นราศีธนูแล้วเงินการเงินติดขัดหรือตึงเครียดนะฮะประมาณเนี้ยเนี่ยประมาณนี้คนเขาอยู่กันแล้วว่าคนเขาอยู่ในกลุ่มนี้เยอะมากนะครับฉะนั้นช่วงนี้ผมก็ยังดูว่ามันแก้ปัญหาท้ายที่สุดแก้ปัญหาได้นะถึงวันนี้คุณยังมองไม่เห็นว่ามันต้องแก้ยังไงนะฮะแต่เงินจะมาทันเวลาพอดีหรือฉิวเฉียดหรืออาจจะมีการคุยผัดผ่อนผ่อนผันได้หรือว่าจะมีอะไรที่พุกฟุกฟุกหรือเซอร์ไพรส์เข้ามาแล้วกันนะครับนี่คุยคุยเรื่องการเงินนะฮะโอเคนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของ การงานขอสักหน่อยนึงนะฮะช่วงนี้งานงานด่วนเข้ามานะครับแล้วก็มีงานแก้ปัญหานะครับเข้ามาเยอะหน่อยแล้วก็มีคนเอาความลับหรือว่าเอาความทุกข์ใจมาเล่าอะไรให้ฟังก็ค่อนข้างเยอะนะครับช่วงนี้มันเป็นที่พึ่งทางกายทางใจของคนใกล้ตัวคนรอบตัวทั้งนั้นเลยนะฮะ ก็เราก็ทุกข์นะครับคนเอารอบข้างเอาความทุกข์มาเล่าให้ฟังอีกนะครับเพราะฉะนั้นอย่าอย่าเพิ่งไปทุกข์กลับนะฮะอย่าเพิ่งไปแบบว่าอะไรเขานะฮะฉะนั้นบางทีการที่จะแก้ปัญหาความทุกข์ของเราคือการแก้ปัญหาความทุกข์ให้คนอื่นนะครับแล้วบางทีมันเป็นสะท้อนสิ่งสะท้อนย้อนทำให้ปัญหาที่เรามีอยู่เรามันคลี่คลายหรือว่ามันสบายกายใจเพิ่มขึ้นก็ได้นะครับเราเห็นคนอื่นเขาทุกข์แล้วมีความสุขเพราะว่าเราแก้ปัญหาให้นะครับบางทีความสุขมันจะย้อนกลับมาหาเรานะฮะลองใช้ดูนะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของสุขภาพร่างกายครับในช่วงนี้คือหนึ่งปวดหัวนะครับตัวร้อนไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวระวังท้องผูกท้องเสียส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวช่วงนี้อาการปวดขาปวดเข่าพวกข้อพวกกระดูกแล้วกล้ามเนื้อจะมีปัญหานะครับโอเคฮะมาดูบทสรุปครับคนราศีตุลครับวันนี้เสื้อผ้าครับเน้นนะฮะวันนี้เสน่ห์เลยนะเสื้อผ้าเน้นลายๆเข้าไว้ครับจะเป็นลายลายการ์ตูนลายโลโก้หรือลายทางลายขวางลายอะไรก็ตามนะครับคือมันลายๆวันนี้คืออย่าเรียบนะฮะแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของโงเ่เฮงเด่นของมันนะครับมันอยู่ที่ปากนะครับแล้วก็กิจกรรมนะครับหน้าที่การงานวันนี้เป็นวันที่มีภารกิจหลากหลายอย่างในเวลาเดียวกันดาวอาทิตย์ดาวพุธอยู่ตำแหน่งของการงานมันเป็นดาวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแก้ปัญหาได้เด่นคิดพูดอ่านเขียนวางแผนพิมพ์ งานเหล่านี้หรือเดินทางนะครับงานเหล่านี้ประสบความสำเร็จนะครับในระดับหนึ่งเลยปัญหาอุปสรรควันนี้แก้ได้หมดนะครับไม่มีอะไรที่แบบเป็นชิ้นไม่ใช่ไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนนะฮะปัญหานะไม่ได้มีอะไรแบบใหญ่โตมากนักมันค่อยๆแก้และเป็นเรื่องเดิมๆด้วยนะครับโอเคต่อมาชาวราศีพิจิกครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีพิจิกครับวันนี้เสื้อผ้าครับเน้นความเรียบง่ายเรียบเรียบแบบไหนก็ได้นะฮะจะเรียบเรียบดูดีเรียบดูสะอาดเรียบดูหรูเรียบดูแพงเรียบดูเซอร์ หรือเรียบดูอะไรก็ได้นะที่ดูแบบดูให้ดูเรียบเรียบเข้าไว้นะฮะใช้สีมงคลก็ได้ แล้วก็โงเ่เฮงเด่งของไม่น่าครับวันนี้อยู่ที่ปากนะฮะวันนี้ปากแล้วก็ดวงตานะครับให้มันโดดเด่นเป็นพิเศษคนราศีพิจิกครับกิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้ก็เรียกว่าเป็นวันที่ มีไอเดียอะไรใหม่ๆนะครับช่วงนี้การแก้ปัญหาต่างๆนาจะสำเร็จนะครับแต่ว่าช่วงนี้ปัญหามันมาไอ้นี่จบปัญหาใหม่เข้ามาคือมันไม่ได้พักเลยนะต้องรู้ว่าเออโอเคถ้าคุณตั้งใจจะพักหรือว่าว่างจากการแก้ปัญหาไม่ครับเดี๋ยวมันมีอะไรใหม่ๆเข้ามาต่อเนื่องนะฮะให้รู้ว่าช่วงนี้มันยุ่งๆเหนื่อยๆเป็นพิเศษหน่อยนะครับช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือมีความห่างไกลใจอะไรเกี่ยวข้องเกี่ยวข้องความรักสักหน่อยก็ประคองประคองไว้หน่อยนะเรื่องของความรักนะครับแล้วก็เรื่องของโอเคต่อมา คนราศีธนูบ้างครับวันนี้เสน่ห์ชาวราศีธนูครับเสื้อผ้าครับเน้นสีเข้มๆเข้าไว้ครับแล้วก็โง่เฮงเด่งของไม่น่าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตาคิ้วแล้วก็ทรงผมนะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของ กิจกรรมครับหน้าที่การงานการทำสิ่งสิ่งใดก็ตามครับ วันนี้ภารกิจดูขลุกขลักนะฮะดาวการงานคือดาวพุธนะครับช่วงนี้โคจรอยู่ตำแหน่งของมรณะมันคืออุปสรรคบางทีคุณอาจจะ เริ่มกลับไป แก้ปัญหาที่มันคาราคาซังอยู่ก็ได้เริ่มกลับไปเอาโปรเจกต์ที่เราค้างค้างค้างคาเอากลับมาทำใหม่ก็ได้นะครับแล้วก็จะทำแล้วทำแล้วดีนะหรือว่าเคยมีไอเดียที่จะทำอาชีพอะไรหรือว่าจะหางานอะไรทำหรือว่าอยากจะไปเจอใครนะครับคือมันเป็นภารกิจที่ย้อนอดีตเอาสิ่งที่มันค้างคาเอากลับมาทำหรือเจอคนที่ไม่เคยเจอกันมานานหรือได้ทำในสิ่งที่เราเคยเบรกไว้ก่อนอะไรประมาณนี้ครับเนี่ยจะประสบความสำเร็จนะครับประมาณนี้นะอ่าโอเคครับ จบละนะฮะขอบคุณที่ตามมากๆนะครับใครที่ฟังคลิปนี้นะครับก็ขอให้ หลับสนิทหลับสบายหลับฝันดีครับใครฟังกลางคืนนะฮะแล้วก็ฝันให้แบบสดชื่นแจ่มใสตื่นมาสดชื่นแจ่มใสนะครับแล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้ในวันพฤหัสครับขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดสำเร็จในสิ่งที่ตัวเราต้องการนะครับเทพแห่งปัญญาคือเทพแห่งวันพฤหัสนะฮะขอให้มีปัญญาในการจัดการกับทุกสิ่งที่เผชิญอยู่นะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับเป็นกำลังใจเสมอครับสวัสดีฮะ